สวัสดีค่ะ เพาะเมล็ดอัญชันพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสุขภาพและความงาม จะไม่ปลูกได้ไงล่ะ ดูสิคะเนี่ย สวยสดงดงามจริงๆ ล้างให้สะอาด แล้วนำมาทานเป็นผักสดก็ได้นะคะ ปลูกเองปลอดภัยได้ใจอีกด้วย งั้นไปดูวิธีการเพาะเมล็ดอัญชันแบบง่ายๆโตไวๆกันจ้ะ เนี่ยนะเพื่อนๆ ที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าผลหรือว่าฝักของต้นอัญชัน ภายในฝักเนี่ยพอเราแกะเปลือกออกมา ด้านในมันจะมีเมล็ดสีดำๆเยอะแยะเลยนะ ฝักหนึ่งมีตั้งหลายเมล็ดแน่ฝักมันจะมีสีเขียวกับสีเหลืองนะ ถ้าเราจะปลูกหรือเพาะเมล็ด เราต้องเลือกที่เป็นสีเหลืองเท่านั้นจ้ะ เพราะว่าไอ้ฝักที่มันสีเหลืองเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นฝักที่แก่แล้ว มันพร้อมที่จะโดนขยายพันธุ์นั่นเอง วิธีการเตรียมเมล็ดก็คือแกะเมล็ดออกจากฝัก โดยเลือกเอาเฉพาะที่สมบูรณ์ โดยการแช่น้ำ หากเมล็ดไหนมันจมน้ำก็ถือว่าดีนะ เมล็ดอัญชันมีเปลือกแข็ง ดังนั้นจึงควรจะนำไปแช่น้ำสักหนึ่งคืนก่อนปลูก หรือจะใช้วิธีการขลิบเปลือกหุ้มเมล็ดออกเล็กน้อย เพื่อให้เมล็ดดูดซึมน้ำได้ดียิ่งขึ้นก็ได้นะ วิธีเนี้ยช่วยให้เมล็ดงอกเร็วขึ้นจ้ะ ขั้นตอนที่2ก็คือการเตรียมดินค่ะเพื่อนๆ ดินที่ใช้เพาะควรจะเป็นดินร่วนปนทรายนะจ๊ะ ที่มีการระบายน้ำดีและมีอินทรีย์วัตถุสูงจ้ะ สามารถใช้ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักผสมได้ ผสมลงในดินเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ ส่วนขั้นตอนที่3ก็คือการปลูกค่ะ ให้นำเมล็ดที่แช่น้ำแล้ว โดยจะแกะเปลือกของเมล็ดออกหรือไม่ก็ได้ ไปปลูกในถุงเพาะชำหรือกระถางเล็กๆ โดยกลบดินให้ลึกสักประมาณ1เซนติเมตร จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มจ้ะ ต่อมาก็คือการงอกค่ะ หลังจากเพาะเมล็ดแล้ว เมล็ดจะเริ่มงอกภายใน 1-7 วัน ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเมล็ดและสภาพแวดล้อมณที่ตรงนั้นนะจ๊ะ เนี่ยวันเดียวงอกเลย ไม่ได้โม้นะ ขั้นตอนที่5 การดูแลต้นอัญชัน เรื่องแรกแสงแดด เมื่อต้นกล้าเริ่มงอกแล้ว ก็ควรจะย้ายกระถางไปวางในที่ที่มีแสงแดดรำไร เพื่อให้ต้นอัญชันมันเจริญเติบโตได้ดีจ้ะ แล้วจะรดน้ำวันละครั้งหรือ2ครั้งเช้าเย็น เพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้น แต่ไม่แฉะจนเกินไปนะจ๊ะ การทำค้าง อัญชันเขาเป็นพืชไม้เลื้อยค่ะ เมื่อต้นเขาเริ่มสูงสักประมาณ10วัน ก็ควรจะหาไม้หรือว่าทำค้าง ให้เถาอัญชันเกาะ พื่อการเจริญเติบโตที่เหมาะสมจ้ะ ส่วนการให้ปุ๋ยอัญชันนั้น ช่วงแรกของการปลูกควรใช้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลักครบถ้วน หรือปุ๋ยที่มีไนโตรเจน หรือว่าตัว N นะคะ สูง เพื่อบำรุงต้นและใบให้แข็งแรงก่อน รวมถึงปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยเคมีสูตรเสมอก็ได้นะจ๊ะ ช่วงต่อมาจะเป็นช่วงการกระตุ้นออกดอก เมื่อต้นอัญชันเติบโตเต็มที่แล้ว และต้องการกระตุ้นให้ดอกดก ก็ใช้ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสหรือว่าตัว P สูงจ้ะ การดูแลอย่างต่อเนื่อง ควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอแต่ไม่แฉะจนเกินไป และการปลูกในบริเวณที่ได้รับแสงแดดเพียงพออย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อวัน เพราะนอกจากปุ๋ยแล้วแสงแดดและน้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ดอกอัญชันเขาออกดอกได้อย่างสมบูรณ์ โดยทั่วไปแล้วต้นอัญชันจะเริ่มออกดอกครั้งแรกเมื่อมีอายุประมาณ 45 วันหลังจากเพาะปลูกจ้ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์ให้กับเพื่อนๆ และคนที่ชอบกินดอกอัญชันใช้ประโยชน์จากดอกอัญชันด้วยนะคะ sarathai ขอกราบขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามรับชม ไลค์แชร์และคอมเมนต์ หากเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะคลิปหน้าเอาอะไรมาฝากดี